มันเริ่มยังไงฮะหลังจากนั้นเราจบการเล่นดนตรีที่โคราชไหมหรือว่าจะต้องไปหาที่อื่นอีกไหมหรือยังไง
ผมก็ก็ก็ช่วงที่ผมไปกลับไปเล่นโฟล์กที่ที่บอกว่าบ้านเด๋อนี่แหละ
ครับ
ผมก็ไปเจอพี่คนหนึ่งแกเพิ่งมาจากหาดใหญ่แกกลับไปอยู่โคราชเหมือนมีเหมือนมีพื้นเพอยู่โคราชด้วยแกก็กลับมาก็ไปเล่นที่เดียวกันเนี่ยแกก็ชวนผมไปเที่ยวเทคบอกว่าเนี่ยมีเพื่อนมาจากหาดใหญ่ด้วยกันไปเล่นอยู่ที่เทคเนี่ยชื่ออีลิท
อืม
ผมก็ไปไปแล้วไปเจอชื่อแกชื่อพี่ยูนแต่เสียไปเสียไปแล้ว
ครับ ครับ
พี่ยูนเคย backup ให้ร็อกเคสตรามาก่อนแล้วก็ไปเล่นที่เทคเนี่ยก็ไปถึงก็คุยกันนู่นนี่ก็หยิบกีตาร์มาเล่นกันแกบอกเฮ้ยมึงเล่นบลูส์เหรอวะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็พี่ยูนแกก็ก็แกชอบเล่นอยู่แล้วแต่ว่าแกชอบเล่นแจ๊สด้วย
อืม
เล่นบลูส์ด้วยแต่ว่า
ครับ
แต่ตอนที่ไปเล่นที่เทคส่วนใหญ่จะเล่นร็อกคือเมื่อก่อนในเทคมันไม่มีพวก sampling ไม่มีอะไรนะมันเล่นกันสดๆผมเลยเฮ้ยแม่งมันดีว่ะเออแบบน่าหนุกเว้ยอะไรเงี้ยอยากลองเล่นแบบนี้บ้างอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ สมัยก่อนเทคมันต้องเต้นบนฟลอร์ด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วมันเล่นแบบเล่นสดกันหมดอ่ะ
อ่า
ผมว่าอยากลองเล่นอย่างนี้บ้างว่ะสนุกดี
อ่า
พี่ยุนบอกเออเดี๋ยวไว้มาบ่อยๆเดี๋ยวเผื่อมีงานอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยไปหาแกบ่อย
ครับ
ไปถึงก็หัวหน้าวงแกก็น่ารักดีชื่อพี่ออสก็คุยก็เลยสนิทกับพี่ออสสนิทกับทั้งวงเลยทีนี้ไปทุกวันทีนี้
ครับ อ่า
แล้วก็
เริ่มเปลี่ยนแนวแล้ว
ใช่แล้วนี่แกก็เหมือนวงเนี้ยจะย้ายไปอยู่ลพบุรีแกก็ชวนผมไปบอกเฮ้ยมึงอยากลองว่ะวะบอกเออน่าลองว่ะพี่เฮ้ยแม่งเล่นในเทคเป็นไงวะเฮ้ย
ไอ้นี่คือใครชวนเราไปหมด
ใช่ใครชวนผมไปหมดเลยตอนนั้นอ่ะอยากลองอยากเออแบบว่าเราไม่มีภาระไม่มีอะไรผมไปผมตัวคนเดียวอ่ะ
เออ เออ ครับ
ก็ไปเขาชวนไปลพบุรีเอออยากลองเว้ย
เอาไปลพบุรี
ไปลพบุรี
ไปเล่น
ไปเล่นผมก็ตอนนั้นไม่ได้ร้องเพลงเลยไปเล่นกีตาร์ไปยืนแอ๊กแอ๊กเล่นกีตาร์ให้เขาจนจนมีช่วงนึงมือกีตาร์คนหนึ่งออก
ครับได้จังหวะเลย
ผมก็ไปเสียบแทนแล้วก็โอ้โหต้องแกะเพลงต้องแบบก็คือไอ้ไอ้เรื่องนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องของระบบของวงอยู่แล้วแต่ผมได้อะไรมาอย่างนึงก็คือการการบริหารจัดการตัวเองการรับผิดชอบเองแล้วก็แบบการรับผิดชอบในเรื่องของของของการแสดงว่าวันเซตหนึ่งของของการแสดงเราของโชว์เราอะ
ครับ ครับ
เราต้องต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
พี่เขาจะเป็นคนละเอียดละอ่อนมากเรื่องเขียนสคริปต์เรื่องเสียงประสานเรื่องผมก็เออแบบได้ได้ตรงนี้มาจากเขา
ครับ
มันก็มันก็บ่มเพาะให้เรารับผิดชอบมากขึ้นเราเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เริ่มอยู่
เมื่อก่อนผมไม่ไม่สนใจเลยเลย
อยู่ในวง
ไปมาหัวโหกก้นขวิดแบบไม่มาเล่นมั่งอะไรมั่งแบบอะไรเงี้ยมาเออพอมาอยู่เออเฮ้ยมันแบบเราเหมือนเราได้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ
ตามสาววัยรุ่น ครับก็มีการจัดการที่ดีเอาเริ่มคิดเรื่องเงินเริ่มมาแล้ว
ก็คิดเรื่องเงินตอนนี้คิดเรื่องเงินละ พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเริ่มเริ่มคิดเรื่องเงินแล้วเออแกก็ให้เงินแบบบอกเออแต่ก็ไม่เคยเหลือเหมือนเดิม
เออ เออแต่ว่าเราได้เงินแล้วเราจริงจังเรื่องเงินแล้วแต่ว่าก็ไม่เหลือแน่นอน
ใช่ใช่ ไม่เหลือไม่เหลือเหมือนเดิม
เราก็ยังใช้ชีวิตทั่วๆไป
ใช่
พลิกผันอีกไหมฮะหลังจากไปลพบุรีแล้ว
ก็ตามโอ้ยอยู่กับอยู่กับอยู่กับพี่ออสนานหลายปีจนแกบอกว่ามีมีที่กรุงเทพมันมีเทคใหม่
จะเข้ากรุงเทพแล้ว
มีเทคใหม่มาเปิดแล้วก็เขามามาซื้อตัวไปแกก็เออจะเข้ากรุงเทพบอกอ้าวไปไปพี่ก็ดีใจได้เออได้กลับมาอยู่กรุงเทพ
อ่า
ตามมาอยู่กรุงเทพเสร็จปุ๊บแกก็ร้านเขาเช่าเช่าโรงแรมไว้ให้นอน
อืม
ให้พักเลยตรงแถวห้วยขวางผมก็อยู่อยู่ห้วยขวาง
ครับ
หลายปีแล้วเทค ไม่รู้เป็นไอ้ เปิดได้ไม่เท่าไหร่เทคปิด โอ้โหนี่ก็
เคว้ง
แต่กระสานซ่านเซ็นก็ต้องหางานกรุงเทพกันอะไรเงี้ยมันก็มีแบบมีคนอื่นหางานผมก็เฉยๆไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรมากเพราะว่า
อ่าครับ อ่า
ชีวิตมันเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่าครับ
ก็พอมีงานที่นู้นอ่ะมีเล่นสองที่ก็เล่นกับเขาจนแบบ จนจนเบื่อจนเบื่อแล้วก็หลังๆมันเครื่องมือเทคโนโลยีอะไรมันเยอะมันมันมันไม่ได้เล่นจริงแล้วอ่ะ
อืม
ผมก็เริ่มไม่ใช่แล้วเว้ย พอดีอยู่กรุงเทพแล้วไปเจอเจอพี่ที่เขาไปหาผมที่โคราชประจำ
ครับ
เพราะเขาเป็นคนโคราชเขาตอนนั้นเขา backup ให้นางหงา แล้วเวลาเขาว่างมีคอนเสิร์ตเขาก็ไปไปโคราช
อื
เราก็เลยสนิทกัน
ม
แล้วอยู่ดีผมก็ไปเจอแกที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ชื่อพี่ปู
อืม
แกก็เลยแบบ บอกเออเนี่ยมีช่วงว่างแล้วว่ะอะไรเงี้ยแบบลองมาซ้อมเล่นกันไหม
ครับ
เล่นเพลงผมก็เอาแล้วเข้าทางเล่นมันเหมือนได้กลับไปเล่น
อื
บรรยากาศที่ผม
ม คุ้นเคย
เคยคุ้นเคยแล้วก็เนี่ยซ้อมกันเล่นโฟกกันสองคน
ครับ
ก็กลับมาพอ ซ้อมกับพี่ปูแล้วไปออดิชั่นไปออดิชั่นก็ได้เลยที่เมื่อก่อนที่ร้านชูการ์บีทมันดังอะ
ครับครับ
ไปออดิชั่นที่ชูการ์บีทก็ได้เลยแล้วก็เลยเล่นชูการ์บีท
ได้เป็นโฟก
เล่นโฟกสองคนนี่แหละ
ครับ
คือกลายเป็นว่าพอเล่นโฟกสองคนเนี่ยงานเยอะ
หาง่ายกว่า
ใช่ผมก็เลยไปบอกที่วงบอกว่าพี่ผมคงไม่มีเวลามาเล่นแล้วเลยก็เลยออกจากตรงนั้นมา ก็เลยพอเล่นโฟกพี่ปูสักพักก็ทำวงกันอีก
อ่ะเอาอีก
ทำวงก็เลย เล่นที่เมื่อก่อนมีตรงทาวินทาวน์มีที่ร้าน ไว เวส
ครับ
ที่ของพี่เหมียวที่นะก็ไปเล่นที่ ไว เวส อยู่นาน
อืมคือเราเราเป็นนักดนตรีอาชีพโดยแท้เลย
ใช่
เล่นดนตรี เข้าร้านนี้ออกร้านนั้นใช้ชีวิตอ่ะสองชิ้นไปห้าชิ้นเป็นวง
ใช่ใช่ คือตอนนั้นก็เนี่ยก็ลืมเรื่องที่จะที่จะทำเพลงตัวเองไปเลย
ก็เออใช่
ตอนนั้นมันสนุก
ก็เพราะเราเล่นอาชีพอยู่
ใช่มันสนุกมันแบบโอ้โหได้ทำวงได้เล่นได้ไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยเออลืมลืมคิดไปว่าสิ่งที่เราที่เรามุ่งมั่นไว้ว่าเอออยากจะ
อืม เจอเพื่อนฝูง
สร้างเพลงตัวเองมันมันมันหายไปเลย
ครับเรื่องราวที่เรากำลังคุยอยู่นี้ย้อนไปหลายสิบปีนะ
ใช่
เพราะว่าตั้งแต่ยุคสมัยโคราชเฟื่องฟู
ใช่
ยุคที่คาราวาน <laughs> คนด่านเกวียน
โอ้โหยุคนั้นแบบ คือยุคที่เพื่อชีวิตแบบเฟื่องฟูสุด
เฟื่องฟูมากๆตอนนั้นนะครับแล้ว พลิกผันยังไงฮะเอาตอนนี้เราอยากจะทำเพลงของเราหรือยังหรือว่ามันมาหรือยังครับเพลงของเราเนี่ย
ๆตอนนั้นตอนนั้นมันผมมีวงใหม่แล้วตอนนั้นเล่นที่แซก เล่นที่แซกโซโฟนก็ผมเล่นกับน้องๆอันนี้เป็นแบบวงเป็น
ครับ
generation ใหม่
ครับ
ผมก็เล่นเพลงที่ผมอยากเล่นเลยเล่นบลูส์เล่นอะไรเล่นที่แซกโซโฟนแล้วก็เวลาเลิกแซกโซโฟนผมจะไปเที่ยวที่ร้านไปหาเพื่อนที่เปียโนที่เปียโนเขามีวงเล่นอยู่แล้วไงแล้วผมก็ไปนั่งห้องพักดนตรีอะไรเงี้ย
อา อืม
เสร็จแล้วก็จะก็จะไปแจมกันบ่อยๆตอนนี้มีอยู่วันหนึ่งก็มีมีพี่ที่แกรมมี่เขามาเที่ยว
ครับ
อยู่ที่แซกโซโฟนเอ้ยอยู่ที่เปียโนแหละผมขึ้นไปแจมเสร็จปุ๊บแกให้เด็กมาเรียกผมไปคุย
อา
ว่า
แมวมอง
ก็นั้นเป็นเจ้าของค่ายเลยไม่ใช่แมวมอง
<laughs> ไม่ใช่แมวมองเลย
ไม่ใช่เป็นเจ้าของค่ายเลย
เจ้าของค่ายเลย <chuckles>
ก็ให้ผมไปคุยว่าเอออยากทำเพลงไหมอยาก
อา
ผมก็เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เออว่ะนี่มันเราลืมเรื่องนี้ไปเลยนี่หว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เพิ่งมานึกได้ตอนที่เขาชวนอา
ใช่ใช่
ๆ ครับ คราวนี้เป็นไงครับ?
ก็เลยตัดสินใจคุยกับน้องๆว่าเฮ้ยเอาไงวะ
อืม
ลองดูว่าอะไรเงี้ยจริงๆผมก็พบกันเอาไงดีว่ามันจะชีวิตมันจะสนุกหรือวะอะไรเงี้ย
ค่ายใหญ่นะ
ใช่ก็เลยเอาวะลองดูสักครั้งหนึ่ง
เขาจะให้ไปทำคนเดียวหรือว่าทำ
ทั้งไปทั้งวงเพราะว่าวันนั้นขึ้นไปแจมก็เป็นขึ้นไปแจมทั้งวง
ทั้งอ๋อ อ๋อ ครับผม
เขาก็เลยเห็นวงเฮ้ยเออว่ะไอ้วงนี้มันเข้าท่าไว้อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยชวนไปผมก็อีกวันหนึ่งก็ก็บอกพรุ่งนี้ไปหาพี่เลยนะที่ตึกผมก็ไอ้พวกมันนั้นตื่นเต้นกันผมก็เฉยๆก็เออเอาลองดูก็ได้วะอะไรเงี้ย
อาๆ อา ๆ ๆ
ก็ไปแกรมมี่ก็คุยกันนู่นนี่มีเพลงไหมอะไรเงี้ยผมก็มีเขียนเขียนไว้บ้างครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ยก็
อา
แกก็โทรเรียกพี่เป๋ามาพี่เป๋านั่งเล่นนะครับ
ครับ วงนั้นเล่น
เรียกพี่เป๋ามาคุยในห้องเฮ้ยช่วยดูน้องมันหน่อยพี่เป๋าบอกไม่มีเวลา
<chuckles> โอ้โฮ
พี่เป๋าเออไม่มีเวลาของแกทำอะไรอยู่ไม่รู้โปรเจกต์อะไร
<chuckles> ชัดเจน อา ๆ ๆ
เพลงอะไรนี่แหละอัลบั้มใครไม่รู้ผมก็อ่ะไม่เป็นไรแกก็เลยก็เรียกทีมเพลงมา
อืม
มาช่วยดูนู่นนี่ผมก็เขียนไปประมาณแค่เขาก็เอาไปแก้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 กัน
อืมๆ
คือยุคนั้นมันเป็นอย่างนี้
ครับ ๆ
กว่าผมจะเจอเพลงที่ผมของตัวเองที่แบบใช่เลยอ่ะ
อืม
มันก็ใช้เวลานานก็ยังนึกถึงคำพี่โกเสมอว่าเออวันหนึ่งเราต้องมีเพลงที่แบบ
ครับ
มันเป็นตัวเราเลย
ตอนนั้นแกรมมี่ เราจะต้องเซ็นสัญญงสัญญาไหม?อืม
เซ็น ทุกคนเซ็นหมดแล้วก็ต้องเซ็นแล้วก็เพลงที่ผมเขียนเขียนไว้หลังๆเริ่มเป็นแล้วไง
อืม
เขียนเขียนไว้ก็นั่นน่ะพอทำอัลบั้มเสร็จก็ต้องเซ็นสัญญายกให้เขาไป
ครับ ตอนนั้นเราได้ออกอัลบัม
ใช่แต่ว่าเป็นเป็นปีที่ปีที่แกรมมี่มีปัญหามากหลายเบอร์ก็ไม่ได้ออก
ยุคนั้นเนี่ย เอ่อ ตอนนั้นที่ออก ออกเป็นสไตล์ไหนครับ?
ผมก็เป็นยังยังเป็นสไตล์เดิมก็คือเป็นพวก country blues country rock อะไรเงี้ย
อา
ก็ประมาณนี้เลย
เรา เราเปลี่ยนจากละ นักดนตรีที่เล่นตามผับบาร์
อืม
นี่มาเป็นศิลปินที่อยู่ในค่ายเพลง
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง?
ตอนนั้นผมเฉยๆนะ
เหรอ เรารู้สึกว่าแบบ
เฉยๆ
เฮ้ยเราเป็นศิลปินดังนะเว้ย
ผมว่ามันมัน
อะไรงี้ อย่างงั้นไหม?
ผมไม่ได้ภูมิใจกับการที่ไปอยู่อยู่แกรมมี่เลยเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ตัวเรา
อืม
ครึ่งหรือหรือว่าไม่หรือว่าครึ่งครึ่งนะ
อืม
อันนี้มันไม่ใช่ตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ
ที่ไปอยู่แกรมมี่
ืม
ก็เฉยๆแต่ว่าแล้วปีนั้นที่เล่าให้ฟังว่าแกรมมี่มีปัญหาหลายคนก็ไม่ได้ออก
ครับ ใช่
มีผมหนึ่งผมทำเสร็จทุกอย่างหมดแล้ว
อา
ก็เขาไม่ไม่จัดจำหน่าย
อืม ทำเสร็จแล้ว
ใช่แล้วก็มี ยี่สิบห้า ก็ไม่จัดจำหน่ายอีกสองสามวงปีนั้นพี่เบิร์ดก็มีปัญหา
อืม
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็เหมือนจะไม่ได้ออก
เรา fail ไหม?
ผมไม่ fail แต่ว่าน้องๆอาจจะ fail หน่อยผมบอกว่าผมบอกน้องๆว่าเฮ้ยพวกมึงจงดีใจไว้เลยนะที่อัลบั้มนี้ไม่ได้ออกเพราะมันไม่ใช่เราเลย
น้องๆ โอ้โฮ <chuckles> ถ้าออกไปก็ไม่ใช่เราอยู่ดี
ออกไปเนี่ยมันชื่อเราจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม ตอนนั้นชื่อวงอะไรครับ?
ก็ผมก็ใช้ชื่อ YAMIN and the Dogs
YAMIN and The Dog
ใช่
ก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดเลย
ไม่ผมก็ถ้าถ้า YAMIN ใช้ตลอด
อา ไม่ได้ออก
ปีนั้นไม่ได้ออก
แล้วเราเอาไงต่อ เรื่องนี้
ผมก็
จบไปเลยไหม?
มันไม่จบแต่ว่าผมไอ้เรื่องเนี้ยจบแต่ผมไม่ไม่จบ
อา
ผมบอกว่าไม่ได้เดี๋ยววันหนึ่งมันต้องมีอัลบั้มที่พวกมึงไม่ต้องมายุ่งกูเลย
เออ
แล้วก็ผมก็ไม่เป็นไรก็กลับไปเล่นแซกใช้ชีวิตนักดนตรีแต่ว่า
นั่งตีเหมือนเดิม
ในหัวเนี่ยมันคือเดี๋ยวผมต้องทำใหม่
เอาแล้วคราวนี้มันเริ่มมี passion มาแล้ว เริ่มมีแล้ว
ผมไม่ยอม
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวจะทำอีก
อืม
ไม่รู้ว่าจะเจอใครหรือว่าไม่เจอไม่รู้ว่าจะต้องทำอีก
ครับ
ก็สุดท้ายมันก็ไปเจอมันก็ไปเจอคนที่ที่นำร่องให้เราไปเจอคนที่จะทำค่ายทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยผมก็ไป
อืมครับ
ก็ปามามาเรื่อยๆ
ครับ
จนถึงก็ผ่านมาถึงนะวันนี้ก็มาอยู่กับ Great Odyssey
แนวเพลง เราได้ระบุหรือยังว่าตอนเนี้ย แนวที่เราอยากจะทำ ที่เราทำตอนนี้มันเป็นแนวอะไร?
ผมไม่อยากไปกำหนดตัวเองว่าว่ามันเป็นเพราะว่ามันส่วนผสมในตัวผมมันเยอะ
อืม
ผมใครถามผมแนวอะไรผมผมไม่รู้ผม
ก็เป็น YAMIN สไตล์
เรียกว่าเป็นยามินเออผมจะผมจะพูดอย่างนี้แต่ผมเขิน
<laughs> มันก็คือ YAMIN สไตล์ ที่ ที่มันเหมือนกับ ผมชอบตรงที่แบบเราอยากให้สไตล์นี้มันอยู่ในตัวเรา
ใช่ผมจะพูดแบบเมื่อกี้แต่ผมเขินผมไม่อยากผมไม่อยากไปอุปโลกตัวเองว่าเป็นอะไรทั้งนั้นนะผมก็คือถ้าใครฟังผมแล้วรู้สึก
อืม
happy ก็บอกเออนี่มัน YAMIN ว่ะ
สไตล์ที่เราทำเนี่ย คือคราวนี้เนี่ยเป็นเราเลยไหม?
ใช่
มีวงด้วยไหมคราวนี้?
ผมอัลบั้มใหม่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมไปเล่นใต้ต้นไม้
อา
มันเป็นสิ่งที่ผมมันฝังอยู่ในหัวใจมาตั้งนานแล้วใช่แล้วก็ไอ้เรื่องทำวงทำอะไรเนี่ยไอ้เรื่องทำอัลบั้มที่มีเป็นแบรนด์คือผมอยากทำอยู่แล้ว
ตั้งแต่โน่นเลยอะ อา
แต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันที่มันฝังอยู่ลึกๆอยู่ในหัวใจผมตั้งนานแล้วเนี่ยมันมันเด้งกลับมามันเป็นภาพก็เมื่อตอนที่ที่ช่วงโควิดนี่แหละ
ครับ
ซึ่งผมผมไปอยู่ระยองไปอยู่คนเดียวไปอยู่ไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆอยู่ริมหาดอะไรเงี้ยคนก็เงียบๆเราก็ไม่รู้ทำอะไรก็
ครับ เล่นดนตรี
คือตอนแรกไม่จับกีตาร์นะเพราะว่าไม่รู้จะเล่นให้ใครฟัง
โอ้โฮ ไม่ตัวเองก็ไม่เล่นเหรอ
ผมไม่เล่นผมไม่จับกีตาร์เป็นเดือนเลย
เหรอ
เพราะผมไม่รู้จะเล่นให้ใครฟัง
โหเป็นนักดนตรีที่แบบว่าไม่รู้จะเล่นให้ใครฟังก็ไม่ไม่เล่นอย่างผมเนี่ยผมว่างๆผมก็หยิบกีตาร์มาเพื่อที่จะ
ผม ใช่แต่ว่า
เล่น
ผมอ่ะผมไม่รู้จะเล่นให้ใครฟัง
เออ
ผมเล่นให้ตัวเองฟังอ่ะผมเล่นให้ตัวเอง ฟังโอ้โหมันไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วอ่ะ
เบื่อแล้ว ก็เลยไม่เล่นเลย
ผมไม่วางกีตาร์เนี่ย สองสามเดือนไม่จับเลย
อืม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนั่ง คือมันเหมือนเขาให้ไปนั่งเฝ้าทะเลอะ
ครับ
ผมก็นั่งอยู่บนรถตู้มันเป็นรถตู้ขายกาแฟนั่งมองทะเล เฮ้ยทำไมมันเหงาจังวะ
เออ
มัน ไม่มีใครฟังกูเล่นให้ทะเลฟังก็ได้วะ
เออ
กูเล่นให้ให้ก้อนหินอะไรฟังก็ได้
ครับ
เพราะว่า มันมีเคยมีอยู่ร้านนึงอะผมไปเล่นอะมันเป็นร้านที่ไม่เคยมีคนเลยนะไม่เคยมีคนมานั่งเลยนะ
ครับ อ่า
เหมือนผมเล่นให้โต๊ะอี้ฟังอะทุกอาทิตย์เลย ผมบอกเฮ้ยทำไมเวลานั้นมึงยังเล่นมึงยังสมมุติ
ยังเล่นได้นะ
สมมุติว่ามีคนเต็มร้านได้เลยแล้วทำไมวันเนี้ย
<laughs> เออ
ทำไม่ได้
คิดว่าคอนเสิร์ตเลยอ่า
เออผมก็เลยขึ้นเดินข้ามไปมันมีร้านของรุ่นน้อง
ครับ
เดินไปหยิบแอมมาตั้งผมก็ไปเอากีตาร์มาเสียบ
อืม
ผมก็เล่น ก็นั่นแหละพอช่วงเสาร์อาทิตย์ผมก็ ก็ทำอย่างเงี้ย คนก็เต็มเลย
อืม
มานั่งหน้าหาด ผมก็เหมือนกับเออเราได้ได้ร้องเพลงให้คนฟังก็มีมีความสุขเรา
มีความสุข
แล้วว่าผมก็นึกถึงวันนั้นที่ผมไปเล่นอยู่ใต้ต้นไม้
อ๋อมันย้อนกลับมาแล้ว
บอกเออเฮ้ยนี่มันสิ่งที่เราเคยอยากอยากทำมาตลอดชีวิตนี่หว่าอยากเล่นคนเดียวอยากแบบ
ครับ
อยากมีเพลงของตัวเองอัลบั้มหนึ่งที่ อัดคนเดียวเลยเล่นคนเดียว
อืม
มีคอนเสิร์ตเล็กๆที่มีคนมานั่งฟัง แค่นี้
ครับ
ไม่ต้องเยอะแล้วเราก็ใช้ชีวิตของเราแบบมีความสุขในแบบช่วงท้ายๆของเราไปเลย
โอ้โห เอ่ออัลบั้มใหม่ล่าสุดนี้เสร็จเรียบร้อยหรือเรียบร้อยแล้วชื่ออัลบั้มว่า
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยชื่ออัลบั้มว่า One for the Road
มีความหมายอะไรฮะ
One for the Road จริงๆมันถ้าถ้าคนที่กำลังจะจะจากกันเนี่ย
อ่า
เขาบอกเฮ้ย One for the Road ไว้แก้วสุดท้ายไปละ
อ๋อ
จากกันแต่ว่าสำหรับ One for the Road ของผมคือการเริ่มต้น
อ่า
เดินทาง
เริ่มต้นแล้วเพิ่งเริ่มเพิ่ง
เริ่มต้นเดินทาง
เริ่มต้นเดินทางมีกี่เพลงฮะ
อัลบั้มนี้มีเก้าเพลง
โอ้โหนี่ยังทำเต็มแบบเหมือน
ใช่ครับแต่
ยุคโน้นเลยนะเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นเพลงเดียวนะ
ทำ <laughs> อัลบั้มนี้เป็นเป็นไวนิลเป็นแผ่นเสียงเลย
อ่าแล้วแบบว่าไม่ไม่ได้ทำเป็นซีดีหรือเป็นเป็น เอ็ม พี สาม ให้โหลดหรือฟังใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ใน YouTube เดี๋ยวอาจจะอาจจะมีแต่ว่าในสตรีมมิ่งก็เริ่มจะมี
กำลัง เริ่มมี
แต่ไวนิลก็เสร็จแล้ว
ทำไมถึงทำเป็นไวนิลยุคนี้มันมันกลับมาฮิตหรือยังไงฮะคอนเซปต์เรา
มันผมไม่ได้ทำเพราะฮิตนะผมทำเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจอยากจะทำมานานแล้ว
อืม
แต่ว่าก็อย่างว่าทำไวนิลมันก็ใช้ทุนสูงอะไรเงี้ย
อืม
ดีก็คุยกับพี่ ที่ ที่เกรดซี่นี่แหละก็ แกก็บอกเออเอาเลยทำเลยไหนๆตั้งใจจะทำแล้ว
อืม ตอนนี้มาอยู่กับค่าย
ใช่ครับ
ชื่อว่า
Great Odyssey Records
อืมนี่คือเก้าเพลง
เก้าเพลง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เก้าเพลง
ดนตรีเป็นยังไงฮะเป็นกีตาร์ตัวเดียว
เจ้าเดียวครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดแล้วก็บางเพลงผมก็ใช้ฮาร์ป
อื
เป่าฮาร์โมนิก้าด้วย
ม
บางเพลงก็ใช้สไลด์อะไรเงี้ย
นี่คือเราล้วนๆเลย
ใช่ครับ แล้วอัดอัดข้างล่างเนี่ยอัดห้องเก็บของไม่ได้อัดในสตูดิโอนะ
ครับ
อัดในห้องเก็บของแล้วก็อัดแบบไม่มี edit
คือเรียวเลย
เล่นผิดเล่นใหม่
เรียวเลย
ใช่
คือตัวเราจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
เพลงแต่งเองไหม
ใช่แต่งเองทั้งหมด
ทั้งหมด คำร้องทำนองเราเขียนอะไรเองหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วทำดนตรีเองเล่นเองหมดเลย
ใช่
คือไม่ง้อใคร
ไม่สนไม่พอละ
จบกันทีไม่มีใครมา
ใช่
edit เราละ
ไม่มีไม่ต้อง
นี่คือของจริงนะครับ YAMIN real real man นะฮะเสร็จเรียบร้อยส่งไปให้ค่ายเพลงจัดจำหน่าย
ครับ
ตอนนี้ถ้าอยากจะฟังนี่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไวนิลก่อนแล้วก็ผมจะมีจริงๆผมเปิดอัลบั้มไปแล้ว
ซื้อไวนิลไป อ่า
มีงานเปิดอัลบั้มไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมีงานเป็น opening ไวนิล
ครับ ครับ
เดือนพฤศจิกาวันที่ห้า
ครับนี่คือเป็นสไตล์ของเราโดยแท้
ใช่ครับ ใช่
ถ้าฟังอัลบั้มนี้เนื้อหามันจะเกี่ยวกับอะไรฮะ
ผมพูดถึง
เล่าให้ฟังได้ไหม
เรื่องชีวิตทั่วๆไปที่ผมพบเจอ บางคนอาจจะไม่ได้พบเจอแบบผมก็ได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องชีวิตของส่วนหนึ่งที่มันมันถ้าอาจจะไม่ใช่ของทุกคน
คือเล่าเรื่องราวชีวิตเรา
แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม
อ่า ครับ
ที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีเรื่องพวกนี้อยู่ในอยู่บนโลกนี้นะ
อ๋อ ในเก้าเพลงนี้
มันมันเป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้โกหกใคร คนคนหนึ่งที่พบเจอเรื่องพวกนี้เขามีความรู้สึกแบบนี้
ในเก้าเพลงนี้คือถ่ายทอด
ใช่
YAMIN ออกมา
ใช่
ว่ามันเป็นแบบนี้เล่นให้ฟังแบบนี้ <laughs> คือเล่นเอง
ใช่ครับ
ไม่ต้องง้อใครละงานนี้แล้วตอนนี้เนี่ยเรามีแผนมีโปรเจกต์ที่ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตไปเล่นอะไรต่างๆ
ก็กำลังวางแผนกันอยู่ครับ ก็มีมีแผนที่จะจะจะเดินทางทั่วประเทศอยู่แล้ว
ครับ
ก็
ตอนตอนนี้พอเรามาแบบนี้เราเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินไหม
ผมไม่อยากใช้คำว่าศิลปิน เหมือนกับที่ผมไม่อยากอุปโลกตัวเองว่าเป็นแบบ
เออ
YAMIN สไตล์อ่ะ
เออ
คือคำว่าศิลปินมันผมว่ามันยิ่งใหญ่กว่ากว่าการที่จะมานั่งร้องเพลงเล่นดนตรีมันมันต้องอยู่ในคือจิตวิญญาณด้วย
เออ ครับ
คนที่มีจิตวิญญาณเป็นศิลปินมันมันมันละเอียดอ่อน
ครับ
ซึ่งผมมันผมเป็นคนที่เล่นดนตรี
อืม
เป็นคนที่มีผลงานตัวเอง
ครับ
เป็นคนที่สร้างสรรค์อะไรก็ก็ตามที่ผมรู้สึกได้แต่ว่าศิลปินมันยิ่งใหญ่กว่านั้น
อืม ครับในในในกระบวนการคิดเท่าที่ผมฟังมาดูเนี่ย อัลบั้มเนี้ยหวังยอดขายไหมหรือว่ายังไงเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินมาเลยเนี่ย
ก็เรื่องยอดขายก็ไปให้เป็นเรื่องของของ marketing ของธุรกิจไป
อ่า อืม
ถามว่าหวังยอดขายไหมผมก็ต้องอยากให้มันขายดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ผม
ครับ อืม
หน้าที่ผมคือเล่นดนตรีแล้วก็บอกเรื่องราวกับผู้คนว่า
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงถ้ามันอาจจะส่งเสริมการขายก็ไม่ก็เป็นเรื่องของของก็ดีไป
ก็ดี อืมปัจจุบันนี้ YAMIN ยังไปเล่นตามผับบาร์ร้านอาหารไหม
ไม่ได้เล่นเลยครับ
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่นเลย
หยุดมานานแล้ว
หยุดมานานแล้วก็ตั้งแต่เริ่มทำอัลบั้มนี้แหละ
ก็หันมาทำเพลงและต่อไปก็คงจะต้องไปทัวร์คอนเสิร์ต
ใช่
ไปเปิดอัลบั้มไปได้ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่ฟังมาก็นี่ถือว่าไล่มาทีละ step นะครับถึงแม้จะไม่ทั้งหมดของชีวิตเพราะมันเยอะมากนะฮะแต่ก็นี่ก็คือไล่มาไล่เรียงกันให้ฟังว่าชีวิตนักดนตรีคนหนึ่งที่ตั้งแต่
มันเยอะมันเยอะ
<laughs> ตั้งใจจะไปช่วยเพื่อนเสียค่าเทอม จะพลัดจะผลูไงไม่รู้นะฮะกลายมายึดอาชีพความเป็นนักดนตรีแล้วก็เล่นเองเขียนเพลงเองทำอัลบั้มออกมาอัลบั้มชิ้นนี้เนี่ยถ้าเราจะไปติดตามเข้าไปที่เพจ
เข้าเข้าไปที่เพจของ YAMIN ได้ครับ แล้วก็เพจของ Great Odyssey Records
ครับ
ซึ่งจริงๆผมอยู่กับ Great Odyssey มาจริงๆอัลบั้มนี้สามอัลบั้มที่สาม
ครับ
ก่อนหน้านี้มีสองอัลบั้ม
เอาออกมาแล้วด้วยอืมเป็นสไตล์อย่างนี้ไหม
เอาออกมาแล้วด้วยสองอัลบั้ม อัลบั้มแรกที่อยู่กับ Great Odyssey จะเป็นแบบ blues rock หน่อยจะหนักหน่วงหน่อยเพราะเล่นเล่นสามชิ้นเล่นเล่นกีตาร์กลองเบสนี่แหละครับแล้วก็มันจะหนักหน่วงหน่อยอัลบั้มอีกอัลบั้มหนึ่งผมอันนั้นก็เป็นอัลบั้มที่อยากทำก็คือเป็น
อ่า ครับ
acoustic band
ครับ
เล่นเป็นเป็นอะคูสติกแต่เล่นเป็น band หมดก็มีมีน้องที่เคยเล่นที่แซกอะด้วยกันอะมาช่วยเล่นโหลดเปียโนมีน้อยที่เคยเล่นกับพี่หงามามาเล่นมาเล่นไวโอลินให้มีน้องอีกคนนึงเขาอยู่วงสกูตแลนด์ก็มาเล่น
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ
percussion เป็น washboard เป็นอะไรให้ก็เนี่ยมีรวมๆประมาณนี้แล้วก็ทำอัลบั้มออกมาชื่ออัลบั้ม
อ่า
Let It Go อันนั้นเป็น acoustic band
ครับ
แต่ว่าก็มาถึงอันเนี้ยก็คือจำนวนคนมันลดไปเรื่อยๆเหลือเหลือคนเดียว
เดียวกันเดียวนะแต่มันก็ง่ายดีนะ
ง่ายดีครับ
เราเป็นคนที่ทำเองได้หมดอ่ะคือเราก็ถ่ายทอดความตัวเองได้นะครับบางคนเราอาจจะเล่นได้แต่ร้องไม่ได้นะครับแต่นี่ร้องได้เล่นได้เขียนเพลงได้นะครับแล้วก็เออเราค่ายเพลงเขาจะว่าอะไรเราไหมว่าต้องแบบนี้แบบนั้น
ก็คือผมมีความสุขอย่างที่อยู่ที่นี่ก็คือเขาให้อิสระในความคิดแต่ว่าไม่ใช่พอได้อิสระแล้วเราเราแบบแบบเราเตลิดเปิดเปิงเราก็ต้องต้องต้องรู้จักต้องรู้จักตัวเองว่าจะทำอะไรต้องต้องดูว่าคือมันมันมาถึงจุดนี้แล้วผมมองหลายมุมแล้ว
อ่า ครับ
ไม่ใช่มองแค่เรื่องว่าจะทำตามใจตัวเองทุกอย่างนะเราต้องมองว่าเออเพลงที่เราเขียนเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงแล้วเวลาจะขายเขาจะขายได้ไหมอะไรเงี้ยแล้ว
อืม อ่าเริ่มคิดมากขึ้น
เราเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราไม่ได้แบบสุรุ่ยสุร่ายในเรื่องของความคิดแล้วอะต้องเริ่มสุรุ่ยสุร่ายในเรื่องของการใช้ชีวิตตัวเอง
ครับ ครับ อืมผ่านมา หลายหลายปีใช้ชีวิตนักดนตรีผ่านร้อนผ่านหนาวเจอคนโน้นคนนี้เนี่ย เราได้ตกผลึกทางด้านความคิดของเราอย่างไงบ้างกับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิต
มันสุดท้ายมันตั้งแต่ไปอยู่ระยองมาไปนั่งเฝ้าทะเลมาเนี่ยมันเราเราก็รู้ว่าบางทีสุดท้ายเราก็ต้องอยู่กับตัวเองอะ
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอยู่กับตัวเองให้ดีแล้วก็คนที่อยู่รอบๆข้างเราอยู่กับตัวเองแล้วให้รอบคนรอบๆข้างเราที่ไม่ต้องมีเยอะอะให้เขามีความสุขที่สุดพอละ
โหนี่เป็นทัศนคติที่ดีมากเลยนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่กับตัวเองได้ มันจะไม่เกิดปัญหานะครับเพราะทุกวันนี้ที่เกิดปัญหาคือเราอยู่กับตัวเองไม่ได้
ใช่ เออแล้วก็ไปเอา
คนนี้เข้ามาคนนั้นเข้ามาและสุดท้ายพอเราไม่ได้
อ่า
เราจะเกิดปัญหาครับว่า เธอไม่ใส่ใจฉันฉันไม่รักเธอ
อืมอะไรอย่างนี้
เธอไม่รักฉัน ก็จะได้เพลงใหม่ขึ้นมา
<laughs>
<laughs> ในอนาคตวางแผนไว้ยังไงครับว่าเส้นทางดนตรีของเรา
ตอนนี้ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้คิดอะไรถึงว่าอัลบั้มใหม่หรือว่าอะไรครับตอนนี้ผมอยากจะทำตรงที่วางแผนไว้ตรงเนี้ยให้มันให้มันเกิดขึ้นให้มันได้เดินทางได้ One for the Road เนี่ยให้มันได้ได้ไป
เดินออกไป
ได้ไปจุดอยู่ในจุดที่ที่จุดหนึ่งก่อนให้มันแบบถึงถึงเส้นทางที่มันแบบที่เราวางไว้ก่อนพอจบจาก
ครับ
One for the Road แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวต่อไประหว่างทางเนี่ยอาจจะได้คิดอะไรบ้าง
อืม
เพราะตอนนี้มันยังมันยัง concentrate กับกับเรื่องที่จะต้องทำก่อน
ครับ
ยังไม่อยากคิดไปเผื่ออนาคตเพราะว่าคือถ้าเราเราเราไม่เป็นปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยเราไปเป็นปัจจุบันของอนาคตไม่ได้
โอ้โห เป็นอย่างนั้นนะ คมเลย คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าจะติดต่อไปเล่นไปแสดง
ก็ในเพจของ YAMIN เลยครับ Y A M I N ครับ YAMIN Official ก็จะในนั้นก็ส่ง message อะไรมาได้เลย
ครับ มีรายละเอียดอยู่ในนั้นนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ คุณเข้าไปแล้ว direct message ไปได้เลยนะฮะ เขาตอบแน่นอน <laughs> แล้วก็ผมอยากให้คุณติดตาม ผมอยากให้ฟังจริงๆ เพราะว่า เอ่อ คนหนึ่งคนที่จะค้นหาตัวเองได้แล้วมาเจอเพลงตัวเองได้ด้วยเนี่ย เป็นเรื่องไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเล่นดนตรีมา สี่สิบห้าสิบ ปี บางทีพยายามค้นหามันก็หาไม่เจอ บางทีมันก็มาเอง บางทีมันก็ไม่มาเลยนะครับ นี่คือเรื่องราวของคุณ YAMIN ศิลปินที่ผมเรียกว่า YAMIN สไตล์แล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะฮะที่ให้แรงบันดาลใจผมด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วก็อีกหลายๆคน
<laughs> เช่นกันครับ
นะฮะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะฮะ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย